สวัสดีค่ะ VOA ภาคภาษาไทย รายการข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตันนะคะ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 3 สิงหาคม 2566 ตามเวลาประเทศไทย ซึ่งวันนี้มีดิฉันนิติการกำลังวันร่วมด้วยคุณนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคลนำเสนอข่าวที่น่าสนใจในวันนี้นะคะสำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ค่ะ ยูเครนเผยรัสเซียรุกโจมตีกรุงเคียฟและโอเดสซา เพื่อไทยแยกทาง 8 พรรคเตรียมจัดตั้งรัฐบาลไม่แตะม.112 บุตรชาย ‘ออง ซาน ซู จี ชี้การอภัยโทษนั้นไร้ความหมาย สหรัฐเล็งดัดแปลงขีปนาวุธรับมืออิทธิพลจีนในแปซิฟิก นายกแคนาดาจัสติน ทรูโดแยกทางภริยาปิดฉากชีวิตคู่ 18 ปี ส่วนเสริมข่าววันนี้ย้อนรอยโดนัลด์ทรัมป์และสารพัดข้อหาเกี่ยวกับการเลือกตั้งปี 2020 และปิดท้ายกันด้วยการศึกษาพบพฤติกรรมอบอุ่นของงูหางกระดิ่งรอติดตามทั้งหมดได้ในข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตันค่ะ ข่าวแรกวันนี้นะคะต้องไปเริ่มกันที่สถานการณ์รัสเซียยูเครนซึ่งยังตึงเครียดกันอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ วันนี้นะครับทางการยูเครนเปิดเผยว่ามีโดรนของรัสเซียเข้าโจมตีโครงสร้างพื้นฐานบริเวณท่าเรือโอเดสซานะครับทางตอนใต้ของยูเครน ระหว่างที่มีการส่งโดรนเข้าโจมตีกรุงเคียฟซึ่งเป็นเมืองหลวงเช่นกันครับกองทัพยูเครนระบุว่าการโจมตีของรัสเซียเข้าทำงานระบบลำเลียงธัญพืชและทำให้เกิดเพลิงไหม้บริเวณอุตสาหกรรมและบริเวณท่าเรือในอิสมาอิลครับ โอเลไคเปอร์ผู้ว่าการเขตปกครองโอเดสซาระบุผ่านเทเลแกรมว่าการโจมตีของรัสเซียทำให้เกิดความเสียหายแต่ไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุโจมตีดังกล่าวนะครับและระบุว่าผู้ก่อการร้ายรัสเซียเข้าโจมตีท่าเรือธัญพืชและความมั่นคงทางอาหารโลกอีกครั้งณตอนนี้นะครับพื้นที่แม่น้ำดานูบกลายมาเป็นแหล่งส่งออกธัญพืชทางเลือกของยูเครนแล้วครับตั้งแต่รัสเซียถอนตัวออกจากข้อตกลงทะเลดำที่ทางตุรกีและสหประชาชาติเป็นตัวกลางเจรจาข้อตกลงเพื่อเปิดทางส่งออกธัญพืชของยูเครนผ่านทะเลดำอย่างปลอดภัยแต่รัสเซียยังคงระดมโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านการส่งออกธัญพืชของยูเครนในโอเดสซาอย่างต่อเนื่องนะครับ ในวันพุธด้วยกันครับทำเนียบประธานาธิบดีเรจิป เทยิป เออร์โดวานแห่งตุรกีได้ให้ข้อมูลว่าประธานาธิบดีเออร์โดวานได้พูดคุยทางโทรศัพท์กับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียและเน้นย้ำถึงความสำคัญของข้อตกลงดังกล่าวโดยเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นสะพานแห่งสันติภาพพร้อมทั้งระบุว่าผู้นำตุรกีได้กล่าวกับผู้นำรัสเซียว่าจะเดินหน้าในการฟื้นฟูข้อตกลงนี้อีกครั้ง ส่วนที่กรุงเคียฟนะครับคุณนิติการทางการยูเครนรายงานว่าระบบป้องกันทางอากาศของยูเครนยิงโดรนชาเฮดตกในการโจมตีล่าสุดนะครับโดยเซอร์ฮีโพปโกหัวหน้าฝ่ายบริหารกองทัพกรุงเคียฟยืนยันว่ามีโดรนมากกว่า10ลำมุ่งหน้ามายังเมืองหลวงของยูเครนจากหลายทิศทางแต่สุดท้ายก็ถูกกองทัพยูเครนยิงตกไปแล้วทั้งหมดและไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุโจมตีดังกล่าวด้วยครับ
ค่ะ ค่ะกลับไปที่ทิศทางการเมืองไทยนะคะที่สื่อต่างประเทศยังคงเกาะติดสถานการณ์กันอยู่ใกล้ชิดนะคะคุณนพรัตน์สื่อต่างประเทศรายงานข่าวการแยกตัวของพรรคเพื่อไทยออกจากกลุ่มขั้ว8พรรคหลังเจอแรงต้านจากพรรคการเมืองและทางวุฒิสภาค่ะ
ครับ
โดย AP รายงานว่าการประกาศของพรรคเพื่อไทยเมื่อวันพุธนะคะส่งผลให้พรรคที่ได้คะแนนเสียงเลือกตั้งสูงที่สุดอย่างพรรคก้าวไกลไม่อยู่ในสมการจัดตั้งรัฐบาลนะคะ โดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยบอกว่าพรรคเพื่อไทยจะแถลงในรายละเอียดว่าพรรคใดจะอยู่ในแผนร่วมจัดตั้งรัฐบาลบ้างในวันพฤหัสบดีโดยพรรคเพื่อไทยจะเสนอนายเศรษฐาทวีสินเป็นแคนดิเดตนายกในวาระการลงคะแนนเสียงในรัฐสภาในวันศุกร์ที่ 4 สิงหาคมนี้นะคะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าวระหว่างแถลงข่าวด้วยว่าพรรคเพื่อไทยนั้นได้คุยกับพรรคการเมืองอื่นและสมาชิกวุฒิสภาแล้วซึ่งมีความชัดเจนว่าท่าทีของพรรคก้าวไกลต่อเรื่องสถาบันคืออุปสรรคสำคัญในการรวบรวมเสียงสนับสนุนในสภาโดยการลงมติรับรองผู้สมัครดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีที่เริ่มต้นเมื่อเดือนกรกฎาคมนั้นจบลงที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกได้รับเสียงสนับสนุนไม่ถึงเป้าหมายนะคะซึ่ง AP รายงานค่ะว่าพรรคก้าวไกลที่ได้รับความนิยมอย่างมากจากฐานเสียงอายุน้อยมีความตั้งใจที่จะลดอิทธิพลของกองทัพและทุนผูกขาดนอกจากนั้นยังมีข้อเสนอที่เกี่ยวข้องกับการปฏิรูปประมวลกฎหมายมาตรา 112 ที่มีโทษจำคุก 3-15 ปีและมักถูกวิจารณ์ว่าถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองอย่างกว้างขวางค่ะคุณนพรัตน์
ครับขณะเดียวกันนะครับนายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลกล่าวว่าพรรคเพื่อไทยไม่ได้มาถามพรรคก้าวไกลว่าจะถอยเรื่องเกี่ยวกับมาตรา 112 หรือไม่แต่ให้ข้อมูลว่าทุกพรรคที่พรรคเพื่อไทยได้ไปพูดคุยมานั้นไม่มีพรรคใดอยากร่วมรัฐบาลกับพรรคก้าวไกลครับ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าวว่ารัฐบาลร่วมที่พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งจะไม่สนับสนุนการแก้ไขมาตรา 112 และจะมุ่งเน้นไปที่การแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและการเมืองครับ ทั้งนี้ก่อนที่จะมีการโหวตรับรองแคนดิเดตนายกในวันศุกร์เพียง1วันนะครับศาลรัฐธรรมนูญจะมีการหารือว่าจะรับเรื่องร้องเรียนจากผู้ตรวจการแผ่นดินหรือไม่ในกรณีที่มติสภาไม่อนุญาตให้เสนอชื่อนายพิธาเป็นแคนดิเดตนายกในสภาซ้ำหากศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องร้องเรียนก็อาจมีคำสั่งเลื่อนวาระการรับรองแคนดิเดตนายกที่จะมีขึ้นด้วยนะครับ AP ระบุด้วยว่านับตั้งแต่ตัวแทนจากกลุ่ม 8 พรรครัฐบาลไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ก็มีมวลชนที่สนับสนุนพรรคก้าวไกลออกมาชุมนุมประท้วงเพื่อเรียกร้องให้สวหยุดกั้นความพยายามในการจัดตั้งรัฐบาลจากกลุ่ม 8 พรรคและเรียกร้องไม่ให้มีการรวมกลุ่มทางการเมืองดังกล่าวแยกออกจากกันนะครับ หลังจากพรรคเพื่อไทยประกาศถอนตัวนะครับผู้ชุมนุมส่วนหนึ่งก็ได้เดินทางไปยังพรรคเพื่อไทยและแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ด้วยการเผาหุ่นฟางและราดเลือดหมูครับพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคการเมืองที่มีความเชื่อมโยงกับอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรที่ประกาศว่าจะเดินทางกลับประเทศไทยในวันที่ 10 สิงหาคมนี้นะครับหลังถูกกองทัพยึดอำนาจและหนีจากการถูกดำเนินคดีอยู่ต่างประเทศมา 17 ปีโดยทักษิณอ้างว่าคดีดังกล่าวมีแรงจูงใจทางการเมืองอยู่ครับ
ค่ะขยับกลับไปที่การเมืองในเมียนมากันบ้างนะคะบุตรชายของอองซานซูจีอดีตผู้นำเมียนมานะคะระบุในวันพุธว่าการอภัยโทษบางส่วนนั้นไม่มีความหมายใดๆนะคะพร้อมกับเรียกร้องให้รัฐบาลชาติตะวันตกมีมาตรการในการกดดันต่อรัฐบาลทหารเมียนมามากขึ้นค่ะ โดยคิมอาริสบุตรชายของอองซานซูจีกล่าวกับรอยเตอร์ที่กรุงลอนดอนเกี่ยวกับกรณีที่รัฐบาลทหารเมียนมาอภัยโทษ5คดีจาก19คดีของเธอนะคะและลดโทษจำคุกลงมา6ปีโดยบอกว่าโลกทราบดีว่ากองทัพเล่นเกมกับการโฆษณาชวนเชื่อในความพยายามที่จะทำให้พวกเขาดูดีขึ้นและบอกว่าความจริงที่ว่าพวกเขาได้ลดโทษให้กับแม่ของผมแค่ไม่กี่ปีนั้นแทบไม่มีความหมายเลยนอกจากนี้เขายังเรียกร้องให้รัฐบาลนานาชาติมีมาตรการลงโทษที่รุนแรงขึ้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่านี้เพื่ออุดช่องโหว่ทั้งหมดโดยเฉพาะเรื่องของอาวุธสงครามนะคะโดยองซานซูจีเจ้าของรางวัลโนเบลวัย 78 ปีผู้นี้ถูกควบคุมตัวหลังเหตุรัฐประหารโดยกองทัพเมื่อ 2 ปีก่อนเธอปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาที่ครอบคลุมเรื่องการโกงการเลือกตั้งไปจนถึงการทุจริตโดยบุตรชายคนเล็กขององซานซูจีระบุว่าตนไม่ได้ติดต่อกับมารดานับตั้งแต่เหตุรัฐประหารเมื่อปี 2021 และไม่ทราบถึงชะตากรรมของเธอนับตั้งแต่นั้นและยังไม่มีหลักฐานใดๆที่ยืนยันรายงานที่ว่าเธอได้ถูกย้ายตัวจากเรือนจำมากักบริเวณที่บ้านอีกด้วยนะคะ ขยับไปที่ทิศทางการเมืองของอเมริกากันบ้างคุณนพรัตน์ปีหน้าก็จะมีการเลือกตั้งสหรัฐกันแล้วแต่ว่าประเด็นเนี่ยฉายแสงไปที่เรื่องของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งเคยกล่าวอ้างมาโดยตลอดว่าถูกปล้นชัยชนะจากการเลือกตั้งเมื่อปี
ครับ อืม
2020 ไป แต่ว่าในทางปฏิบัติอดีตผู้นำสหรัฐรายนี้กลับถูกฟ้องในหลายข้อหาและล่าสุดมีการเปิดเผยคำฟ้องออกมาด้วยว่าผู้ที่พยายามจะปล้นชัยชนะเนี่ยคือตัวอดีตประธานาธิบดีทรัมป์ซะเองแล้วคุณนพรัตน์นะคะจะพาไปย้อนรอยคดีต่างๆที่เกี่ยวข้องกับอดีตผู้นำสหรัฐรายนี้จาก
ครับ อืม
AP มานำเสนอค่ะ
ใช่ครับ ทาง AP เปิดเผยนะครับว่ามีเอกสารคำฟ้องจากกระทรวงยุติธรรมสหรัฐที่กล่าวหาว่าอดีตประธานาธิบดีทรัมป์ทำการสมคบคิดอย่างโจ่งแจ้งกับบรรดาพันธมิตรของตนเพื่อเผยแพร่ข้อมูลเท็จต่างๆครับคุณนิติการรวมทั้งมีการเสกสรรปั้นแต่งแผนขึ้นมาเพื่อพลิกผลการเลือกตั้ง ที่ตนเป็นฝ่ายแพ้ให้กับประธานาธิบดีโจไบเดน
ค่ะ
หลังความพยายามสู้คดีในศาลล้มไม่เป็นท่าทางแจ็คสมิธอัยการ
Today, an indictment was unsealed,
ของกระทรวงยุติธรรม สหรัฐก็เป็นผู้แถลงรายละเอียดเรื่องนี้นะครับ
charging Donald J. Trump conspiring to defraud the United States, Conspiring to disenfranchise voters, and conspiring and attempting to obstruct an official proceeding.
ครับแจ็คสมิธนะครับอัยการพิเศษของกระทรวงยุติธรรมสหรัฐเป็นผู้รวบรวมรายละเอียดที่ได้มาจากเขาบอกเป็นทนาย
Today,
ประจำทำเนียบขาวและบุคคลอื่นๆที่อยู่ใน
an indictment was unsealed, charging Donald
วงในของอดีตผู้นำสหรัฐนะครับ
J. Trump conspiring to defraud the United States,
ซึ่ง ทางทรัมป์ยืนยันตลอดนะครับว่าตนไม่ได้ทำผิดอะไรเลยและหา ว่าอัยการสมิธแล้วก็กระทรวงยุติธรรมสหรัฐเนี่ยพยายามทำร้ายแผนการหาเสียงของตนที่จะเกิดขึ้นใน
disenfranchise voters, conspiring.
อืม
ปีหน้าในส่วนของรายละเอียดข้อกล่าวหาที่ทางทรัมป์เผชิญก็อย่างที่เมื่อกี้เป็นเสียงของแจ็คสมิธนะครับก็มี4ข้อหาคือ 1 การขัดขวางกระบวนการทางการ
ค่ะ
2. การสมคบคิดเพื่อขัดขวางกระบวนการทางการ 3. การสมคบคิดเพื่อหลอกลวงประเทศและ 4. การสมคบคิดเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้อื่นดำเนินการตามสิทธิตามรัฐธรรมนูญนะครับ
ค่ะ
ในกรณีของข้อหาที่เกี่ยวข้องการขัดขวางต่างๆนะครับตามกฎหมายของสหรัฐเนี่ยมีบทลงโทษสูงสุดด้วยการจำคุกถึง 20 ปีก็ในกรณีนี้เป็นการอ้างถึงการที่มีการประชุมร่วมสภาคองเกรสเมื่อวันที่ 6 มกราคมปี
ค่ะ
2021 เพื่อรับรองผลการเลือกตั้งที่จะประกาศให้โจไบเดนเป็นผู้ชนะอย่างเป็นทางการนะครับขณะที่ข้อหาว่าด้วยการสมคบคิดเพื่อขัดขวางกระบวนการทางการนั้นก็มีโทษสูงสุดเป็นการจำคุก 20 ปีเช่นกันนะครับในส่วนของข้อหาว่าด้วยการสมคบคิดเพื่อหลอกลวงสหรัฐที่มีบทลงโทษสูงสุดคือจำคุก 5 ปีเนี่ยศาลสูงสหรัฐให้รายละเอียดว่าเป็นข้อห้ามไม่ให้มีความพยายามขัดขวางหรือว่าแทรกแซงทางการทำงานของรัฐบาลด้วยการสิ่งบอกเป็นการกลฉ้อฉลเล่ห์กระเทศหรือว่ากลอุบายต่างๆหรืออย่างน้อยด้วยวิธีการที่ไม่สุจริตเพราะฉะนั้นเมื่อไปดูในคำฟ้องของอัยการพิเศษต่อทรัมป์เนี่ยเขาจะบอกว่าทรัมป์ใช้ความไม่สุจริตการหลอกลวงและกลฉ้อฉลเพื่อขัดขวางการนับคะแนนและการรับรองผลการเลือกตั้งนะครับคำฟ้องนี้ยังบอกด้วยว่าก่อนการประชุมวันที่ 6 มกราคมปี 2021 ทรัมป์และก็เหล่าพันธมิตรกดดันให้รองประธานาธิบดีไมค์เพนซ์ปฏิเสธผลการเลือกตั้งในบางจุดของประเทศครับแต่เมื่อล้มเหลวอดีตประธานาธิบดีก็เลยสั่งการให้กลุ่มผู้สนับสนุนเดินทางมายังอาคารรัฐสภาเพื่อขัดขวางกระบวนการรับรองผลการเลือกตั้งของสมาชิกสภาคองเกรสครับท้ายสุดเอกสารคำฟ้องระบุว่าทรัมป์และผองพวกพยายามใช้ประเด็นการบุกรัฐสภาของกลุ่มผู้สนับสนุนให้เป็นประโยชน์กับตนเองครับด้วยการยกระดับความพยายามเผยแพร่คำโกหกเกี่ยวกับการเลือกตั้งแล้วก็พูดให้สมาชิกสภาคองเกรสยอมเลื่อนกระบวนการรับรองผลการเลือกตั้ง ที่จะให้ไบเดนเป็นผู้ชนะอย่างเป็นทางการด้วยครับ
ประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจคือมีเรื่องของข้อหาทฤษฎีสมคบคิดล้มล้างต้านสิทธิ์เรื่องนี้เนี่ยมีรายละเอียดยังไงบ้าง
ครับคือทางหนึ่งในข้อหาที่เล่าให้ฟังไปนะครับ ทางทรัมป์เนี่ยถูกกล่าวหาว่าทำตัว ทำผิดตัวบทกฎหมายว่าด้วยสิทธิพลเมืองซึ่งเป็นกฎหมายที่ประกาศใช้มาตั้งแต่หลังสิ้นสุดสงครามกลางเมืองสหรัฐซึ่งระบุว่า
These are ridiculous indictments.
การสมคบคิดเพื่อแทรกแซงสิทธิที่รับรอง โดยรัฐธรรมนูญ
And all they're doing is hoping for massive election interference.
นั้นถือเป็นอาชญากรรม ในวิธีของทรัมป์นี่ก็คือ
That's all they want to do.
หมายถึงการไปขัดขวางสิทธิ์ในการลงคะแนนและการที่ปล่อยให้คะแนนต่างๆต้องถูกนับขึ้นมาโดยบทลงโทษของผู้ที่ถูกตัดสินว่าผิดในข้อหานี้ก็คือการจำคุกนะครับเวลา10ปีจริงๆบทบัญญัตินี้เนี่ยเดิมเป็นส่วนหนึ่งของกฎหมายชุดหนึ่งที่ผ่านออกมาใช้ตั้งแต่ปี
They want to damage the leading candidate.
1870 เพื่อรับมือกับเหตุความรุนแรงแล้วก็การที่สมาชิกกลุ่มคูคลักซ์แคลนนะครับเป็นกลุ่มทางขวาสุด
In the candidate's self-interest.
เนี่ยออกอาละวาดข่มขู่ผู้คนโดยเฉพาะกลุ่มคนผิวสีไม่ให้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับแต่กฎหมายนี้สุดท้ายก็ถูกนำมาใช้ในคดีต่างๆเกี่ยวกับการทุจริตเลือกตั้งซึ่งรวมถึงการดำเนินคดีเกี่ยวกับทฤษฎีสมคบคิดไม่ให้มีการนับคะแนนบัตรเลือกตั้งแม้ว่าการกระทำดังกล่าวอาจจะไม่สำเร็จแต่ก็ถูกฟ้องได้ครับ
He spoke to VOA from Princeton via Zoom.
มีใครที่ถูกฟ้องอีกบ้างคะคุณนพรัตน์
หลักๆก็คือท่านเดียวนะฮะคืออดีตประธานาธิบดีทรัมป์ถึงแม้ว่าในคำฟ้องจะมีการพูดถึงผู้สมคบคิดอื่นๆถึง6คนแต่เขาบอกว่าเอกสารนี้ไม่ระบุตัวตนแต่ถ้าใครได้อ่านจะพอบอกได้ว่าคนเหล่านี้คือใครบ้างนะครับตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนว่าทำไมบุคคลเหล่านี้ถึงไม่ถูกฟ้องและไม่รู้ว่าอัยการเนี่ยจะเพิ่มชื่อคนเหล่านี้เพื่อฟ้องภายหลังหรือเปล่าด้วยนะครับ
อืม อืม มองไปภาพต่อไปเลยจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้บ้างคะ
ก็มีการยื่นฟ้องคดีนี้ไปแล้วในกรุงวอชิงตันต่อศาลรัฐบาลกลางนะครับมีการคาดกันว่าอดีตประธานาธิบดีทรัมป์จะปรากฏตัวต่อศาลเป็นครั้งแรกในวันพฤหัสบดีนี้นะครับทางอดีตผู้นำนี่ออกมาส่งสัญญาณนะครับโดยบอกว่าทนายของตนจะเดินหน้าสู้คดีในแบบที่บอกว่าเพราะตนนะฮะจำเลยเชื่ออย่างมากว่าชัยชนะในการเลือกตั้งปี 2020 นั้นของตนและถูกปล้นไปแล้วก็โพสต์ในสื่อสังคมออนไลน์เมื่อไม่นานมานี้ว่าตนมีสิทธิ์จะคัดค้านการเลือกตั้งที่มั่นใจอย่างเต็มที่ว่ามีการโกงและตนถูกปล้นไปเหมือนกับที่บอกพวกพรรคเดโมแครตเคยทำกับตัวเขาในปี
ค่ะ
2016 และมีการทำเช่นเดียวกันมาหลายชั่วอายุคนแล้วแต่ว่าทีมอัยการได้รวบรวมหลักฐานมากมายที่แสดงให้เห็นว่ามีผู้แจ้งต่ออดีตประธานาธิบดีทรัมป์หลายต่อหลายครั้งแล้วว่าตนน่ะคือผู้พ่ายแพ้ในการเลือกตั้งครั้งล่าสุดนอกจากคดีนี้แล้วนะครับในปีหน้าเนี่ยเขามีกำหนดต้องขึ้นศาลในรัฐนิวยอร์กในคดีเกี่ยวกับการใช้เงินปิดปากระหว่างการหาเสียงเลือกตั้งประธานาธิบดีปี 2016 และที่รัฐฟลอริดาในเดือนพฤษภาคมปีหน้าคดีเกี่ยวกับการค้นพบเอกสารชั้นความลับที่บ้านพักมาอาลาโกของตัวเขาด้วยครับ
ถือว่าเป็นประเด็นเข้มข้นก่อนศึกเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในปีหน้านะคะขอบคุณมากค่ะคุณนพรัตน์ค่ะมาฟังข่าวกันต่อนะคะในฝากฝั่งเอเชียต้องเตรียมรับมือกับไต้ฝุ่นลูกใหม่ญี่ปุ่นนะคะตอนนี้เจอกับไต้ฝุ่นขนุนที่พัดถล่มโอกินาวานะคะมีรายงานผู้เสียชีวิตแล้ว1คนและบาดเจ็บอีก11คนค่ะ โดยทางการญี่ปุ่นนะคะมีคำแนะนำอพยพประชาชนเกือบ 700,000 คนในโอกินาวานะคะมีรายงานกระแสลมรุนแรงพัดรถยนต์ปลิวกระจายไปตามลานจอดรถนะคะบางพื้นที่ในโอกินาวาเผชิญกับกระแสลมรุนแรงเกือบ200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะเมื่อวันพุธมีรายงานเหตุไฟฟ้าดับราว 210,000 หลังคาเรือนค่ะหรือประมาณ 34% ของประชากรทั้งจังหวัดสัญญาณโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตถูกตัดขาดในบางพื้นที่ของจังหวัดด้วยนะคะนอกจากนี้เมืองนาฮะนะคะสั่งปิดสนามบินต่อเนื่องเป็นวันที่2แล้วเที่ยวบิน951เที่ยวบินถูกยกเลิกและทางสายการบิน Japan Airlines และ All Nippon Airways บอกว่าจะมีการยกเลิกเที่ยวบินเข้าออกในโอกินาวาตั้งแต่วันพฤหัสบดีและก็วันศุกร์ด้วยนะคะถือว่าเป็นไต้ฝุ่นลูกล่าสุดที่พัดถล่มญี่ปุ่นในช่วงฤดูการท่องเที่ยวหน้าร้อนเลยนะคุณนพรัตน์ซึ่งปีนี้นักท่องเที่ยวเริ่มกลับมาแล้วแล้วก็มาเยือนเพิ่มขึ้นถึงระดับช่วงก่อนโควิดระบาดซะด้วยค่ะ
ครับ ครับก่อนจะไปพักเบรกกันนะครับมาดูข่าวเกี่ยวกับสหรัฐในเรื่องของการเตรียมพร้อมความสามารถในการรบกันนะครับโดยแหล่งข่าวระดับผู้ช่วยในสภาคองเกรส2รายและแหล่งข่าวที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐอีก2รายบอกกับรอยเตอร์โดยไม่เปิดเผยตัวตนนะครับว่ากระทรวงกลาโหมสหรัฐหรือว่าเพนตากอนและสภาคองเกรสมีแผนจะดัดแปลงเชื้อเพลิงและน้ำหนักของขีปนาวุธเพื่อเพิ่มระยะการยิงอีกราว20%ครับ
ค่ะ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้ววุฒิสภาสหรัฐเผยแพร่เนื้อหาของร่างกฎหมายที่จะใช้งบประมาณ 13 ล้านดอลลาร์ในการวางแผนและผลิตสารเคมีขึ้นมา ร่างกฎหมายดังกล่าวอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการอนุมัติงบประมาณเกี่ยวกับยุทธภัณฑ์ที่มีมูลค่าถึง 8.8 แสนล้านดอลลาร์ด้วยนะครับหากคองเกรสอนุมัติร่างกฎหมายจากวุฒิสภาฉบับนี้เพนตากอนก็จะเริ่มดำเนินโครงการในการดัดแปลงเชื้อเพลิงจรวดเพื่อเพิ่มระยะยิงนอกจากนั้นจะนำไปสู่การจัดตั้งสำนักงานวัสดุพลังงานที่สังกัดกระทรวงกลาโหมด้วยนะครับรอยเตอร์ระบุว่าตัวอย่างเชื้อเพลิงที่ถูกพูดถึงบ่อยๆในโครงการคือสารเคมีที่เรียกว่า China Lake Compound หมายเลข 20 หรือว่า CL20 นะครับเป็นสารที่ถูกพัฒนาขึ้นมาในห้องทดลองของรัฐบาลในรัฐแคลิฟอร์เนียเมื่อช่วงปีทศวรรษที่ 1980 นะครับซึ่งไม่เพียงแต่จะเพิ่มระยะยิงให้ไกลขึ้น20%แล้วแต่ยังเพิ่มศักยภาพในการทำลายล้างด้วยครับ
ค่ะคุณกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก VOA ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันช่วงหน้ายังมีข่าวสารที่น่าสนใจรออยู่ค่ะ มาถึงเรื่องราวช็อกวงการในแคนาดากันบ้างนะคะเพราะว่าทางนายกรัฐมนตรีแคนาดาจัสติน
ครับ
ทรูโดและโซฟี ทรูโดประกาศแยกทางกันแล้วนะคะสิ้นสุดทางรัก 18 ปีของทั้งคู่ตามรายงานของรอยเตอร์นะคะโดยสำหรับนายกทรูโดแล้วเนี่ยถือเป็นประวัติศาสตร์ที่ซ้ำรอยในครอบครัวของเขาค่ะเพราะว่าเปียร์ทรูโดพ่อของเขาซึ่งเป็นอดีตนายกแคนาดาก็หย่าขาดจากภรรยาเมื่อปี 1977 ระหว่างที่ดำรงตำแหน่งผู้นำประเทศด้วยนะคะจัสติน ทรูโดก้าวขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีตอนอายุ 43 ปีนะคะ แล้วก็สามีภรรยาตระกูลทรูโดเนี่ยเป็นที่จับจ้องของสื่อมวลชนไปทั่วโลกนะคะคุณนพรัตน์
ครับ
โดยช่วงแรกที่นายกทรูโดเข้ารับตำแหน่งค่ะ เขาและภรรยาก็ปรากฏตัวตามงานสังคมและภารกิจเยือนต่างประเทศมากมายนิตยสารโวกฉบับเดือนมกราคมปี 2016 มีการตีพิมพ์บทความยาวเรื่องราวชีวิตรักของทั้งคู่ ซึ่งทรูโดเคยบอกว่าเขาทำให้บางคนประหลาดใจด้วยการแสดงความรักกับภรรยาในที่สาธารณะ อย่างไรก็ดีนะคะ เขาก็เปิดเผยชัดเจนค่ะ ตั้งแต่ก่อนเป็นผู้นำแคนาดาแล้วว่าทั้งคู่ก็เผชิญกับความท้าทายในชีวิตคู่มาโดยตลอด ก็เคยเปิดเผยกับสื่อ CBC เมื่อปี 2014 ว่าชีวิตแต่งงานของเขาก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบ มีทั้งช่วงที่ดีและร้ายเหมือนกันแต่ว่าช่วงไม่กี่ปีมานี้นะคะ โซฟีปรากฏตัวร่วมกับผู้นำแคนาดาน้อยลงไป แล้วก็มีสัญญาณความตึงเครียดในชีวิตคู่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ แต่ล่าสุดนะคะ นายกทรูโดไม่ปรากฏตัวกับสื่อมาตั้งแต่วันจันทร์แล้ว เมื่อครั้งที่ไปแถลงข่าวที่โตรอนโตนะคะ ผู้สื่อข่าวยังสังเกตเห็นเขาสวมแหวนแต่งงานอยู่ในเวลานั้น ก่อนที่ในวันพุธนะคะ นายกทรูโดจะโพสต์ผ่าน Instagram ในลักษณะที่คล้ายกับภรรยาว่าโซฟีและผมต้องการจะถ่ายทอดความจริงที่ว่าหลังจากการพูดคุยที่มีความหมายและยากลำบากมาหลายครั้งเราได้ตัดสินใจที่จะแยกทางกันนะคะ ขณะที่แถลงการของสำนักนายกก็บอกว่าทั้งคู่นั้นจะโฟกัสเรื่องการเลี้ยงดูลูกๆในสิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัยก็ยังจะใช้เวลาอยู่ด้วยกันในช่วงวันหยุดสัปดาห์หน้าอยู่นะคะ ก็เป็นเรื่องช็อกวงการของแคนาดาเหมือนกันนะคะ
ครับ
ตอนนี้
อืม
ไปเช็คสภาพ ตลาดหุ้นกันบ้างนะคะ อันนี้ก็ช็อกตลาดเหมือนกันเพราะว่าแดงทั้งกระดานเลย
อืมครับ
ดาวโจนส์นะคะลบ348จุดที่ 35,283 จุด S&P ลบ63จุดที่ 4,513 จุดค่ะ NASDAQ ลบ310จุดที่ 13,973 จุด ราคาทองคำลบ 0.40% ที่ 1,970 ดอลลาร์กับอีก80เซนต์ต่อออนซ์ค่ะ
ครับ
ไปกันที่เรื่องราวของอาวุธยุทโธปกรณ์ในฝั่งยุโรปนะคะ
ใช่เมื่อกี้พูดถึงสหรัฐไปแล้วตอนนี้นะครับบริษัทผู้ผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ในยุโรปตอนกลางนะครับกำลังเผชิญกับปัญหาขาดแคลนแรงงานเพื่อมารองรับความต้องการการผลิตที่สูงขึ้น ที่สุดตั้งแต่สิ้นสุดสงครามเย็นมานะครับโดยมีการต้องใช้สารพัดมาตรการจูงใจเพื่อดึงดูดพนักงานใหม่มาร่วมงานตามรายงานของรอยเตอร์นะครับผู้ผลิตอาวุธในโปแลนด์และสาธารณรัฐเช็กก็เป็นส่วนที่กำลังเผชิญปัญหาดังกล่าวนะครับก็ผลักดันโครงการจ้างและฝึกฝนพนักงานใหม่หลังจากสงครามในยูเครนทำให้ความต้องการอาวุธเพิ่มสูงขึ้นนะครับมาตรการจูงใจก็มีทั้งการสร้างอพาร์ตเมนต์ให้พนักงานใหม่ดึงแรงงานวัยเกษียณให้มารับอาหารฟรีในโรงงานเพื่อแลกกับการที่คนกลุ่มนี้เข้ามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์และองค์ความรู้ด้านต่างๆนะครับอย่างไรก็ตามนะครับอัตราว่างงานในโปแลนด์และสาธารณ
อืม ค่ะ
สาธารณรัฐเช็กนะครับอยู่ระดับที่ไม่ถึง 3% ซึ่งถือว่าต่ำกว่าสหภาพยุโรปทั้งหมดที่มีอัตราว่างงานเฉลี่ยที่ 5.9% ในเดือนมิถุนายนครับ
ก็ถือว่าต้องเป็นการผลักดันกำลังแรงงานให้กลับมาทำงานอีกครั้งไม่ใช่เรื่องของการขาดแคลนการผลิตอย่างเดียวนะแต่ว่าคือมันเป็นโครงสร้างของเขาเองที่มีปัญหาเองด้วยนะคะคุณกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก
ครับ อืม ครับ อืมใช่ครับ
VOA ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันนะคะเข้าไปติดตามรายงานของเรากันได้อีกครั้งทางเว็บไซต์ voathai.com นะคะติดตามเราผ่านทางช่องทางที่หลากหลายมากขึ้นทั้ง Facebook Instagram Twitter และ YouTube VOA Thai นะคะและเรามีรายการภาษาอังกฤษนะคะเรียนรู้ภาษาอังกฤษกับ VOA Thai ได้ติดตามทุกวันอาทิตย์ 6:30 น.ถึง 7 น.ค่ะ
Voice of America, VOA, Washington.
ไปที่เรื่องราวด้านวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับสัตว์กันบ้าง
อืมครับ
เวลาเราพูดถึงงูหางกระดิ่งอ่ะคุณนพรัตน์หลายคนอาจจะแบบมีความกลัวแล้วก็รู้สึกว่าไม่อยู่ใกล้จะดีกว่าอยากจะหนีไปให้ไกลจากความกังวลก็คือความดุร้ายแล้วก็พิษสงของมันนะคะแต่ว่าการศึกษาล่าสุดเนี่ยมีออกมาจากสหรัฐเขาไปค้นพบด้านอันอบอุ่นของสัตว์ชนิดนี้ขึ้นมาซึ่งคุณธัญพรสุนทรวงศ์ค่ะมีรายละเอียดเรื่องนี้จากรอยเตอร์มาเล่าให้ฟังค่ะ
อืม อืม ครับ อืม
คำว่าอบอุ่นและน่ากอดเป็นคำที่เรามักไม่ค่อยจะนึกถึงนักเมื่อพูดถึงงูหางกระดิ่งนะคะ แต่ผลการศึกษาใหม่จากมหาวิทยาลัยโลมาลินดา University ที่อยู่ใกล้กับชานเมืองเบอร์นาร์ดิโนรัฐแคลิฟอร์เนีย อาจเปลี่ยนแปลงความคิดนั้นได้ด้วยการแสดงให้เห็นว่า งูหางกระดิ่งที่มีพิษเหล่านี้ ดูเหมือนจะมีความสบายอกสบายใจที่ได้อยู่ใกล้ชิดกับสัตว์ประเภทเดียวกัน เช่นเดียวกับมนุษย์เราค่ะ การศึกษาวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร Frontiers in Ethology ฉบับเมื่อไม่นานมานี้ แสดงให้เห็นว่างูหางกระดิ่งดูเหมือนจะมีความสุข เมื่อพวกมันเลื้อยเข้าไปกกกอดเป็นกลุ่มก้อนกับงูหางกระดิ่งตัวอื่นๆ การค้นพบนี้ขัดแย้งกับแนวคิดที่ว่าสัตว์เลื้อยคลานเป็นนักล่าที่โดดเดี่ยว ซึ่งแสดงพฤติกรรมซับซ้อนทางสังคมเพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ การศึกษาดังกล่าวเป็นผลงานของเชลซี มาร์ติน นักศึกษาปริญญาเอกสาขาชีววิทยาที่มหาวิทยาลัยโลมาลินดา และวิลเลียม เฮย์ส อาจารย์ที่ปรึกษาของเธอซึ่งเป็นศาสตราจารย์ด้านวิทยาศาสตร์โลกและชีวภาพค่ะ
Most scientists now recognize that many animals are sentient,
ศาสตราจารย์เฮย์สกล่าวว่าในการศึกษาเกี่ยวกับพฤติกรรมของสัตว์นั้น
capable of feeling emotions. And unfortunately for rattlesnakes
เป็นที่ทราบมานานแล้ว ว่านกและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมรวมทั้งมนุษย์
and other lower vertebrates and invertebrates, we seldom give them that credit.
จะรู้สึกสบายใจเมื่อได้ ใกล้ชิดกับพวกพ้องของตน และความใกล้ชิดดังกล่าวมีแนวโน้มที่จะทำให้สัตว์เลื้อยคลานมีความผ่อนคลายมากขึ้น ลดอัตราการเต้นของหัวใจและลดความเครียด ซึ่งไม่ได้แตกต่างจากคนมากนัก เขากล่าวด้วยว่าผู้คนต่างต้องการที่จะฆ่างูโดยตัดหัวของพวกมันทิ้ง แต่ที่จริงแล้วสัตว์เหล่านี้มีความรู้สึกนึกคิด และยังสามารถแสดงอารมณ์ได้อีกด้วยค่ะ ทั้งนี้ศาสตราจารย์เฮย์สเป็นผู้ริเริ่มแนวคิดในการศึกษาเรื่องพฤติกรรมทางสังคมของงูหางกระดิ่งในช่วงนอกเวลางานในขณะที่เขามักถูกเรียกให้ไปฟาดฟันกับงูหางกระดิ่งที่เจ้าของบ้านจับได้ในบริเวณภูเขาที่อยู่ทางตอนใต้ของแคลิฟอร์เนียค่ะศาสตราจารย์เฮย์สกล่าวว่าเขามักจะจับงูใส่ไว้ในถังและพามันกลับเข้าไปปล่อยในป่าอย่างปลอดภัยโดยเจ้างูที่ถูกจับไว้ได้นั้นมักจะสั่นหางกระดิ่งของมันด้วยความเกรี้ยวกราดไปตลอดทางนะคะความสงบที่เกิดขึ้นเมื่องูหางกระดิ่งได้อยู่ใกล้ชิดกับพวกพ้องของมันเรียกว่า social buffering หรือการที่ได้อยู่ใกล้ชิดกับสิ่งที่คุ้นเคยซึ่งจะช่วยลดหรือขจัดความหวาดกลัวและความเครียดไปได้ค่ะ
Well, I mean, it tells us that when they are with another snake, that they can reduce their stress response, which, as Bill said, has never been reported in reptiles before.
มาร์ติน กล่าวว่าการศึกษานี้ แสดงให้เห็นว่า
And
เมื่องูหาง กระดิ่งอยู่กับงู
this is something that humans do as well.
ตัวอื่นๆพวกมันจะลดการตอบ สนองต่อความเครียด
Humans social buffer, lots of other
ของมัน และว่าไม่เคยมีรายงานเกี่ยวกับพฤติกรรมทางสังคมในสัตว์เลื้อยคลานมาก่อนเพราะเป็นเรื่องที่พบเห็นในหมู่มนุษย์เท่านั้นค่ะสำหรับการวัดระดับความเครียดในงูนั้นมาร์ตินได้ใช้เครื่องวัดอัตราการเต้นของหัวใจที่ออกแบบมาสำหรับมนุษย์ซึ่งเขากล่าวว่าการศึกษานี้ทำให้เราได้ทราบว่ามนุษย์เราก็ไม่ได้แตกต่างไปจากงูพวกนี้เลยค่ะธัญพรสุนทรวงศ์ VOA ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันค่ะ
ขอบคุณมากค่ะคุณธัญพรค่ะเรียกว่าทำให้เรารู้สึกอุ่นใจขึ้นมานิดนึงแต่ที่จะต้องระทึกใจก็คือวันศุกร์นี้ใช่ไหมคุณนพรัตน์
ไม่ถึงเวลาระทึกใจนะครับเป็นการลุ้นอีกครั้งนะครับเพราะว่าชาวอเมริกันกำลังเตรียมลุ้นโชคกับลอตโต้อเมริกาและชื่อ Mega Millions นะครับหลังจากเงินแจ็คพอตเนี่ยทะยานไปถึงระดับ 1,250 ล้านดอลลาร์ไปแล้วแม้ว่าโอกาสถูกรางวัลจะน้อยนิดก็ตามนะครับหลังจากมีการประกาศรางวัลลอตโต้อเมริกา Mega Millions ไม่มีผู้ถูกรางวัลเมื่อค่ำคืนวันอังคารตามเวลาท้องถิ่นนะครับเงินรางวัลก็อย่างที่บอกนะครับพุ่งไปที่ 1,250 ล้านดอลลาร์หรือราว 40,000 ล้านบาทนะครับซึ่งก็จะมีการจับรางวัลครั้งต่อไปในวันศุกร์นี้ซึ่งถ้ามีผู้ถูกก็จะถือเป็นหนึ่งในรางวัลใหญ่สุดในประวัติศาสตร์ของลอตเตอรี่อเมริกันนะครับในการออกรางวัลที่จะมีขึ้นในวันศุกร์นะครับผู้ที่ถูกรางวัลก็ จะสามารถรับเงินรางวัลก้อนหักภาษีไปเหลือ625ล้านจาก 1,250 ล้านนะครับ
ค่ะ
หรือเลือกรับรางวัลหลักพันล้านดอลลาร์ไปต่อเนื่อง29งวดก็ได้นะครับอย่างที่บอกโอกาสถูกต่ำมากครับอยู่ที่1ต่อ 302.6 ล้านซึ่งน้อยกว่าโอกาสที่ถูกรางวัลใหญ่ของลอตโต้ Powerball ที่มีโอกาสถูกอยู่ที่1ต่อ 292.2 ล้านนะครับก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะมีผู้เป็น มหาเศรษฐีหมื่นล้าน
ถ้าหมื่นล้านบาทถ้าพันล้านดอลลาร์สหรัฐ
บาท หรือเปล่า ครับ
โอ้ให้ลุ้นระทึกกันอีกแล้วนะคะสัปดาห์นี้นะคะและที่จบไปค่ะคือข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตันวันนี้นะคะดิฉันนีธิกาญจน์ กำลังวรรณ
ผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล
ผู้รายงานสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นั่นก็เป็นรายการข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตันนะคะระหว่างที่เราจะกลับมาคุยกับคุณธีรารัตน์เราก็คุยกันสบายๆนะคะ
ครับ
ที่บอกว่าลุ้นระทึกกันไปเนี่ยก็คือช่วงหลังๆเนี่ยเราจะเห็นว่าลอตโต้เนี่ยเริ่มจะมาวนถูกกันรางวัลใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆเนาะ
อืม ก็หวังจะเป็นเราเนอะจบรายการแล้วไปซื้อสักงวดหนึ่งซื้อรายวันถึง
ไปซื้อก่อน
ดีค่ะคุณนพรัตน์คุณนีธิการค่ะ
วันศุกร์ก็ได้ครับอ่ะ
สวัสดีค่ะคุณธีรารัตน์
สวัสดีครับคุณธีรรัตน์
อ๋อได้คุยกับสองท่านนี่โชคดียิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่อีกเลยนะคะ
โอ้โห
โอ้โห
สองท่าน
ดีใจเลย ไม่ใช่เป็นหนึ่งใน 292ล้าน
<laughs> ดีใจไหม
ไม่ต้องลุ้นขนาดนั้น แล้วก็ได้คุยกันทุกวันนะคะ
ใช่ช่วงนี้ขยันมาก <laughs> ชื่นชมเพื่อนร่วมงานก็ชมมานะคะฝากชมมาว่าขยันจริง
พยายามขยันครับ
<laughs> เอาละค่ะ พยายามอยู่นะเรื่องโอกาสที่ฉันสนใจมาก การ ทำให้เราตื่นเต้นดีใจกับการถูกรางวัลก็เรื่องหนึ่งใช่ไหมคุณนพรัตน์คุณนิติการว่าอุ๊ยรางวัลรออยู่เป็นพันล้านเป็นหมื่นล้านใครจะเป็นเศรษฐีแต่อีกตัวเลขหนึ่งที่ต้องให้ข้อมูลคู่กันไปเพื่อตัดสินใจก็คือโอกาสชนะรางวัลใช่ไหมคุณนพรัตน์ที่คุณนพรัตน์ประกาศเมื่อสักครู่
ใช่ครับก็มันก็อยู่ราวๆนี้นะฮะ300ล้านตอนหนึ่งก็บวกลบคราวนี้นี่คือเมกะ
ใช่ อืม เมกะมิเลียน
million นี่ผมยังไม่ถนัดซื้อลอตโต้เหมือนคุณนิติการนะ <laughs> ผมชอบเรียกศัพท์กันตลอดเป็นเมกะอะไรก็ไม่รู้แล้วก็
ค่ะ
power หนึ่งเนี่ยมันก็ 302.6 ล้านเทียบกับ 292.2 ล้าน
ค่ะ
มันก็ยังหลักร้อยล้านอยู่ดีนะ
ใช่ก็คือประชากรทั้งประเทศนี้แหละครับเรื่องของเรื่องฮะ
ใช่
ใช่เพราะฉะนั้นมันจะทำให้เราแทนที่จะตื่นเต้นหมกมุ่นมัวเมาแล้วก็ขนของทั้งบ้านไปขายเพื่อเอาเงินไปซื้อมันจะฉุดให้เรามีสติยั้งคิดมากยิ่งขึ้นว่าเอ้ยโอกาสมันน้อยนะเพราะฉะนั้นเราเสี่ยงทีละนิดดีกว่าเล่นขำๆเล่นไม่ทุ่มหมดหน้าตักแบบไม่รู้อะไรเลย
ใช่ คุณธีรรัตน์พูดถูกเพงเลยนะคะ
เหมือน
อืม
เพราะว่าบรรดานักวิชาการอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ออกโรงกันว่า
ใช่ไหม
คือการลงทุนมันมีความเสี่ยงแต่สิ่งเนี้ยอาจจะไม่ใช่การลงทุนด้วยซ้ำไปมันเป็นการเสี่ยง
อืม
ค่ะไม่ใช่แน่
โชค เพราะฉะนั้น ควรจะต้องระมัดระวังในการที่เราจะไปทุ่มอย่างนี้ก็เป็นสิ่งที่ควรจะหลีกเลี่ยงหรือว่าระมัดระวัง
ใช่ เล่นพอเพลินพอลุ้นฮะอย่าหวัง
พอสนุกสนานได้
ใช
แต่ว่าถ้าจะมาถึงขนาดแบบ
่
ค่ะ
จริงจังเนี่ยอาจจะ
หวังรวยยากฮะ
ค่ะแต่เมืองไทยไม่มีข้อมูลแบบนี้ผ่านสื่อให้ได้ฟังเลยนะคะว่าโอกาส
อืม
อืม
ที่จะถูกรางวัลที่1เท่าไหร่ที่2เท่าไหร่มีแต่บอกว่าโอ้คนถูกเป็นใครทำให้คนเข้าใจผิดแล้วพอมารู้ทีหลังแล้วบอกโอ้รู้งี้รู้งี้ก่อนจะรู้งี้ก็หมดตัวไป
อืม
อื
แล้วแล้วก็หมกมุ่นติดไปแล้วนี่คือสิ่ง
ม
อืม
ที่น่าสนใจว่าสังคมที่พัฒนาแล้วควรจะให้ข้อมูลให้ครบว่าทำอย่างไรจะอยู่กับการพนันแบบไม่หายนะเนอะคุณนิติการคุณนพรัตน์
ใช่ ครับ
ใช่เลยค่ะ
เผื่อสำนักงานสลากกินแบ่งจะ